ด้วยตัว WooCommerce เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะสร้างใบเสนอราคาเนี่ยส่งให้กับลูกค้า เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ คลิกแล้วเข้ามาจ่ายเงินได้เลยนะครับ โดยมีวิธีการ ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ สวัสดีครับ ผม ประทูจาก boostpress.com นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของการ ใช้ WooCommerce เนี่ยนะครับสร้างใบเสนอราคานะครับ ใบเสนอราคาก็คือว่า เราจะ มีป้อนรายละเอียดต่างๆนะครับของใบเนี้ย มีป้อนสินค้าป้อนราคาแก้ไขนู่นนี่นั่นนะค่าขนส่งเท่าไหร่ มีค่าธรรมเนียมอะไรเท่าไหร่นะครับ เสร็จโดยไม่ต้องให้ลูกค้าเนี่ย นะครับเป็นคนสร้างมาจากหน้าเว็บนะครับ เราสร้างให้จากหลังบ้าน และหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ส่งนะครับส่งใบอันเนี้ยไปให้กับลูกค้าเพื่อที่จะลูกค้าพิจารณา แล้วก็ทำการจ่ายเงินนะครับ โดยวิธีการเนี่ยทำอย่างนี้นะครับ ก็คือมาที่ WooCommerce Order นะครับ เสร็จแล้วจากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Add Order นะครับ ซึ่ง เราก็จะมาที่หน้าสร้างออเดอร์นะครับ จากนั้นคลิกที่เครื่องหมายรูปดินสอเนี่ยนะครับ ก็ป้อนรายละเอียดลูกค้านะครับ Billing เนี่ยจะออกใบ Billing ให้กับใครนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ Shipping เราก็ ป้อนรายละเอียดว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับ ถ้ามันเป็นที่อยู่ที่เดียวกันกับตัว Billing เนี่ยก็ เราสามารถที่จะคลิกที่ copy billing address เนี่ยเข้ามาได้นะครับ คลิกโอเคก็จะเติมให้โดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ ล่างลงมาเนี่ยเราก็ คลิกนะครับ payment method เนี่ยเราสามารถกำหนดได้เลยนะครับว่าจะให้ เขาจ่ายด้วย จากการจ่ายเงินแบบไหนนะครับแต่เมื่อไปถึง หน้าบ้านเนี่ยนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะจ่ายด้วยวิธีอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำหนดไปเป็น direct bank transfer นะครับ ก็นี่ไปเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ คลิกที่ปุ่ม add item นะครับ แล้วก็ add product นะครับ ป้อนเข้าไปอย่างสมมุติว่าเรา ต้องการทำใบเสนอราคาเรื่องของเสื้อนะครับ เราก็ add ไปกี่ชิ้น 1 ชิ้น 2 ชิ้นนะครับ สามารถที่จะใส่ จำนวนนะครับ quantity เนี่ยใส่จำนวนเข้าไปได้นะครับ ถ้ามีสินค้าชิ้นอื่นเราก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลิกที่ปุ่ม add นะครับ ตัวรายการสินค้านี่ก็จะ เพิ่มเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่ add item อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกที่ add shipping นะครับ เป็นการ เพิ่มค่าขนส่ง นะครับ add shipping เนี่ยมันก็จะมีแถวรูปรถขนส่งเนี่ยขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราคลิกที่รูปดินสอตัวนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกว่าจะส่ง แบบไหนนะครับ flat rate นะครับป้อนไป 50 บาทนะครับ กี่บาทก็ว่าไปนะครับในเรื่องของค่าขนส่งนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Save นะครับ ในกรณีที่เราต้องการ ให้ ส่วนลดนะครับ ให้ส่วนลด เราสามารถที่จะ add item เข้าไปนะครับ แล้วก็ add fee นะครับ ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมเนี่ย ค่าธรรมเนียมได้ทั้งค่าส่วนลด ค่าธรรมเนียมจ่ายบัตร ค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆ แล้วแต่ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ อ่ะ ป้อนค่าธรรมเนียม เราทำอะไร เราทำสมมติว่าเราให้ส่วนลดนะครับ ส่วนลดกี่บาทนะครับ ส่วนลด 20 บาทนะครับ ก็ติดลบ 20 นะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม Save นี่นะครับ เราก็จะได้ค่าส่วนลดมาอ๋อเดี๋ยวเราแก้ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ นี่ค่าส่วนลดนะ ส่วนลดตามใจฉันนะครับ ส่วนลดลูกค้าพิเศษ ลูกค้าพิเศษนะครับ คลิกปุ่ม Save นะครับ ก็ สรุปราคานู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเรียบร้อยนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Create นะครับ เนี่ยรายการ ใบเสนอราคานี้ก็จะถูกสร้างขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีลิงก์ตัวนี้ให้เราขึ้นมานะครับ Customer Payment Page นะครับ ให้เราคลิก ขวานะครับ แล้วก็ Copy Link Address แล้วก็เอาลิงก์ตัวนี้นะครับ ส่งไปให้กับลูกค้านะครับ ซึ่ง เมื่อลูกค้าเปิดดูเนี่ยนะครับ ลูกค้าคลิกลิงก์เปิดปุ๊บเข้ามาเนี่ยนะครับ เขาก็จะเจอกับรายละเอียดของรายการทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมตามที่เราป้อนไปทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ว่าค่าขนส่งเท่าไหร่ นะครับ ค่าสินค้าทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ค่าส่วนลดนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะครับ แล้วก็ ลูกค้าสามารถที่จะแบบจ่ายเงินได้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าเอ้ยดูแล้วโอเค ตามนี้ราคาถูกต้องนะครับ สามารถที่จะกด Pay for order นะครับหรือในกรณีที่เขาต้องการเปลี่ยนช่องทางในการจ่ายเงิน ก็สามารถที่จะ คลิกเลือกเปลี่ยนช่องทางการจ่ายเงินได้นะครับ ถ้าเรามีหลายช่องทางให้เขาเลือกนะครับ ก็ Cash on Delivery นะครับ ลองกดปุ่ม Pay Order นะครับ ในกรณีที่เป็นลูกค้านะกด Pay Order ป้าบ นะครับ ก็รายการสั่งซื้อจริงๆ ก็จะถูกสร้างขึ้นมานะครับ พอเรากลับเข้าไปดูที่ Order นะครับ นี่เราก็จะเห็นว่า เนี่ยรายการที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยนะครับ ที่เขาจ่ายเงินมาเป็น COD เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในสถานะของ processing แล้วนะครับ ก็ หวังว่านะครับ วิดีโอ นี้นะครับ ช่วยให้การทำงาน ช่วยให้การใช้งาน WooCommerce เนี่ยง่ายขึ้นและมีความสุขขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ